สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังสิ่งที่เรียกว่า follow through ครับ Positive expectancy เป็นสองสิ่งที่นักสวิงเทรดต้องให้ความสำคัญนะครับ ไอเดียก็ยังคงเอามาจากเพจเซียวบุ๊กเหมือนเดิมนะฮะ คือผมไปโพสต์เกี่ยวกับ ผมไปอ้าง ผมไปอะไรเลยเอามาจาก Twitter นะครับ ทวีตของคุณ Asim Trading นะครับ เขาได้พูดถึง Positive Expectancy ครับ คือหัวใจสำคัญ หรือว่าหัวใจความสำเร็จของการทำกำไรสำหรับนักสวิงเทรดครับ นอกจาก Positive Expectancy แล้ว นักสวิงเทรดควรที่จะให้ความสำคัญกับ Follow-through ครับ Follow-through คือเป็นลักษณะมันเป็นภาษาอังกฤษนะ ต้องเอาตัวอย่างจากอังกฤษมาก่อนครับมันเป็นยังไงเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยคือราคาครับมันวิ่งพุ่งขึ้นอ่ะอุปมาง่ายๆ เหมือนกับรถติดไฟแดงครับ แล้วก็ไฟเขียว เปลี่ยนไปไฟเขียวครับ รถก็วิ่งไปต่อมาเนี่ยครับ คือเป็นการวิ่งต่อหลังจากการพักตัวครับนะก็เรียกว่า follow through นะง่ายๆนะ คุณจำเป็นต้องพึ่งพา follow through ครับ ซึ่ง follow through นั้นน่ะเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณนั้นได้ reward ที่งดงามครับ คือถ้าคุณต้องการ risk 1 reward 3 follow through ต้องมีครับ follow through ต้องมี ถ้าไม่มีนั้นน่ะโอกาสที่จะได้ reward เป็น 3 เท่าของความเสี่ยงนั้นน้อยครับ สมมติว่าคุณตัดขาดทุน risk คุณ 5%เงี้ย คุณต้องการกำไรที่ 15%นั้นไม่ง่ายนะครับ 15%น่ะ ถ้าราคามันไม่วิ่งขึ้นต่อเนื่องนะ อาจจะซึมซึมสมมติ break out เนี่ยตัวอย่างง่ายๆกันจากภาพเนี้ยที่เป็นหุ้นไทยนะครับ อินทัชนะหมายความว่า follow through อย่างเงี้ยครับ ราคา break out เนี่ยมันพักตัว 2 วันนะดูขยายภาพใหญ่ๆแล้วกันนะนี่ครับเนี่ย break out ไปได้เนี่ย มันก็พักตัว 1 2 แล้วเนี่ยแท่งเนี้ย follow through ครับ 1 2 ครับ แล้วก็3ฮะแล้วก็พักอีก follow through เนี่ยนี่ฮะคุณจำเป็นต้องมีแท่งแบบนี้ครับ follow through เนี่ยต่อเนื่องกันจึงจะทำให้คุณนั้นได้กำไรก้อนโตครับ อินทัชนั้นถ้าคุณซื้อ break out นี่นะแล้วคุณทนรวยนะสมมติ break out สัก7 75 บาทแล้วกันนะป่านนี้คุณก็ได้กำไรเกือบ 40%ละมั้งนะฮะเนี่ย follow through จำเป็นครับ ดังนั้นคุณ Assim Trading จึงให้ข้อสรุปว่า คุณจำเป็นต้องพึ่งพามัน ถ้าคุณอยากจะทบต้น กำไร ให้ได้ไวๆนะครับหนึ่งนะ แล้วก็ได้ ผลการเทรดที่ให้ Positive Expectancy นั้น ต้องพึ่งพา Follow-through ครับ และ Follow-through ล่ะ มัน มีอะไรเป็นปัจจัย ให้ราคามันวิ่งขึ้นอย่างคึกคักอ่ะผมตีความว่า follow through คือการราคามีโมเมนตัมแล้ววิ่งขึ้นต่ออย่างคึกคักเนี่ยนะ สภาพตลาดครับ สภาพตลาดนั้น เป็นสิ่งที่เรียกว่า มี ปัจจัยเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนให้ราคานั้น มันวิ่งขึ้นต่อเนื่องได้ครับมันมีโมเมนตัมสูงนะ อย่างเช่นบ้านเราเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเปรียบเทียบบ้านเราเลยให้เห็นภาพนะเพราะว่าบางคนก็ มักจะมองว่าสิ่งที่ฝรั่งพูดนั้นบ้านเรามันใช้ไม่ได้หรอกไม่จริงครับมันใช้ได้หมดแหละเพียงแต่ว่า ไม่ว่าจะฝรั่งหรือไทยนะ ทฤษฎีที่เขาพูดถึงนั้นนะแนวทาง กลยุทธ์ที่เขาพูดถึงนั้นมันไม่แม่นยำ 100% ฮะทุกกลยุทธ์แหละมันก็ work ครึ่งนึง ไม่ work ครึ่งนึงฮะ แต่ถ้ามันไม่ work อ่ะ คุณต้องจำกัดให้เสียน้อยจำกัดความผิดพลาดให้เสียน้อย ตัดขาดทุนให้เสียน้อยแต่ถ้ามัน work นั้น ทนรวยให้ได้กำไรครับ อย่างน้อยก็เท่าทุนหรือกำไรเล็กน้อยหรือดีสุดคือไปถึงเป้าหมายคุณ risk reward ที่คุณต้องการเนี่ย สิ่งที่ทำให้ follow through นั้น มันเกิดขึ้น ก็คือ สภาวะรวมของตลาดครับนะฮะคืออะไรครับ ตัวอย่างง่ายๆคือ1คือ คนในตลาดนั้นตื่นเต้น กับหุ้นกลุ่มนั้นคือมันจะวิ่งพูดง่ายๆคือ วิ่งเป็นอุตสาหกรรมครับวิ่งเป็นกลุ่มสมมติว่าบ้านเราล่าสุดก็หุ้นกลุ่มนายกเนี่ยนะ อินทัช แอดวานซ์ กอล์ฟเนี่ยครับเนี่ย วิ่งขึ้นเลยรับนายกเนี่ยชัดเจนฮะว่าเนี่ยนักเก็งกำไร เชื่อว่า อะไรก็ตามครับที่มันเป็น Impact ต่อกันนะประมาณเนี้ยขอให้คุณเข้าใจเองแล้วกันเนี่ยหรือ หุ้นกลุ่มยางพาราถ้ามีข่าวว่าเฮ้ยยางพาราราคาจะขึ้นคือ การเทรดนะครับ การลงทุนเองก็ตามนะ เขาจะไม่มองปัจจุบันนะครับ เขาจะเรียกว่า forecast อนาคต อย่างน้อยเนี่ย1เดือนข้างหน้า หรือ3เดือนข้างหน้าไปเลย ราคาวันนี้สะท้อนอนาคตละ ดังนั้นเนี่ยแค่มีข่าวอะไรสักอย่างที่ทำให้นักลงทุนที่ชาญฉลาดนะ หรือจะเรียกว่า smart money ก็ตามเนี่ย เขา เขาเห็นหรือเขาเชื่อหรือเขาทำข้อมูลแล้วว่า โอกาสที่ หุ้นประเภทเนี้ย หุ้นกลุ่มเนี้ยจะมีกำไรโตในอนาคตข้างหน้าเนี่ยประกาศงบมาเนี่ยกำไรบึ้มแน่นอนเนี่ย ถ้าราคาปัจจุบันนั้นมันไม่สะท้อนมูลค่าเขาซื้อครับ ซื้อดักไปเลยซื้อดักไปเลย แล้วก็ การซื้อดักนี่แหละ ด้วยการที่ตื่นเต้นกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเนี่ย เข้ากันแล้วทำให้ คือการซื้อหุ้นจะเป็นนี้ครับ กลุ่มแรกที่เข้าซื้อกลุ่มที่รู้ว่าราคาต่ำกว่ามูลค่ามากจะเป็น VI VI คือคนที่ฉลาดนะครับไม่ใช่คนที่ซื้อแล้วถือนะ VI ที่แท้จริงจะเก่งชิบหายเลยครับเก่งมากครับนะฮะแต่ VI มือสมัครเล่นพวกที่ซื้อแล้วถือไม่ VI นะครับเป็นมือสมัครเล่นธรรมดานะครับ VI ที่แท้จริงนั้นเขาจะคำนวณมูลค่าเขาอ่านเกมเศรษฐกิจ เขาดูพื้นฐานรู้ทุกอย่างเขาพวกเก่งมากครับพอเขาคำนวณมูลค่าแล้วเอ้ยใช่ไหม มูลค่าที่แท้จริงใน forecast อีก3เดือนข้างหน้าถ้างบมาดีนะเนี่ยโอ้มันจะไปถึงสมมติ10บาทแต่ตอนนี้ราคา5บาทเนี่ยเขาจะอัดเลยเขาซื้อเลยครับ ซื้ออย่างรุนแรงครับเพราะว่ารู้ว่า เขามี margin อยู่ถึง 50% ครับเขาซื้อจนกระทั่ง margin เริ่มน้อยเขาก็หยุดซื้อครับในช่วงที่เขาระดมซื้อตอนที่ upside มันยังมีมากแหละทำให้เกิดโมเมนตัมครับราคาวิ่งขึ้น เนี่ยครับ follow through จึงเกิดครับ บางครั้งเนี่ยบ่อยครั้งการซื้อไปปั๊บเนี่ยเฮ้ยมันมีคนต้าน แต่เขามองว่าเฮ้ยระดับราคาเนี้ยยังมี upside สูงอยู่เขาก็หยุดครับ รับซื้อคนที่เขาขายต้านมาถึงเวลาหนึ่งเฮ้ย คนขายน้อย เขาก็ซื้อต่อครับเพราะว่า upside ยังมีอยู่เนี่ย จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า follow through ครับราคาวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำให้ follow through เกิดขึ้นได้นะหนึ่งคือ มันเป็นความตื่นเต้นเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจ กลุ่มอุตสาหกรรมครับ นี่เป็นสิ่งที่ เซียนระดับเทพเขาบอกตั้งแต่นานนะครับตั้งแต่เจสซี่ลิเวอร์มอร์ครับ นิโคลัสดาวาสนะสาย techno fundamental เขาพูดกันนะครับคือ เขาจะดูเขาซื้อหุ้นที่บ้านเราก็มีเสี่ยยักษ์ก็พูดเหมือนกันครับบอกว่า หุ้นที่วิ่งเป็นกลุ่มอ่ะจะเป็นหุ้นที่มีแข็งแรงมากเนี่ยกลุ่มนี้แหละประเภทนี้แหละที่เป็น follow through บ้านเราล่าสุดก็จะเป็นนะครับหุ้นกลุ่มนายกหนึ่งละ สองคือหุ้นกลุ่มยางพารานะฮะ สามคือหุ้นเดินเรือแต่ก่อนก็ สั้นๆ หุ้นเหล็กก็เคยวิ่งฮะ follow through ครับเนี่ย ล่าสุดเนี่ย เป็นหุ้นกลุ่มที่ Big Cap ของไทยครับเพราะว่ามันฟื้นจากก้นขึ้นมาครับการที่จะดันดัชนีได้ ต้องมีการซื้อหุ้นกลุ่มธนาคาร กลุ่ม Blue Chip เนี่ยขึ้นมาน่ะ follow through เหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำหรับ follow through คือคุณต้องดูหุ้นเป็นอุตสาหกรรมครับ หุ้นเดี่ยวนั้นโอกาสที่จะ มันก็มีแหละแต่มันก็ ถือว่าเป็น selective ครับนานๆ ถ้าเลือกถูกก็ใช่ครับ อย่างเช่นหุ้นปั่นก็ follow through เช่นกันนะ แต่ก่อนจะมี MGI ใช่ไหมตอนนี้ก็มีหลายตัวที่ follow through ครับ ดูง่ายๆครับ หุ้น follow through นะ 52 week high ครับ ช่วยได้ นี่เป็นตัวสังเกตง่ายๆครับ แล้วก็ปัจจุบันที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย วันที่ 10 เดือน 8 เนี่ยก็จะเป็น หุ้น เป็น DR ฮ่องกงครับ เกี่ยวกับ DR ครับ เป็นหุ้นของฮ่องกงหรือจีนที่เป็นเทคโนโลยีนะจะวิ่งกันพรวดเลย แล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ DR ฮ่องกงเนี่ยหุ้นฮ่องกงเนี่ยกองทุนวิ่งกันกระจายแล้วครับเนี่ย follow through เช่นกันครับ เปิดจับปึ้งปังปึ้งปังนี่เลยครับเนี่ยนี่แหละ follow through ครับ คือการที่เปรียบเทียบง่ายๆคือการที่รถมันหลุดจาก ไฟแดงครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างสุดให้ราคาวิ่งพุ่งแรงครับเนี่ย ต้องการครับ ถ้าอยาก swing trade นะต้องรอครับ ต้องรอ แล้วก็ต้องพึ่งพา follow through ครับ แล้วยังไงล่ะ follow through นั้น มันเป็นสิ่งที่ จะว่าคาดเดาได้ง่ายไหม ก็ได้ง่ายจากการที่เราดูกลุ่มอุตสาหกรรมที่มันวิ่งเป็นกลุ่มนั้นหนึ่งนะ ง่ายสุดคือเงี้ยวิ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมครับง่ายสุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากันทุกตัวนะ ต้องเลือก leader ครับเนี่ยสำคัญเช่นกัน leader ผู้นำครับ ผู้นำนั้นมักจะวิ่งแรงกว่าเพื่อนครับ แต่ บ่อยครั้งที่เรามักจะไม่กล้าครับเพราะมันวิ่งแรงเกินไปไกลเกินไปแล้วเราไม่ชอบ leader แต่เราชอบ laggard laggard เนี่ยไม่ follow through นะครับ ยากครับที่มันจะวิ่งดังนั้นเนี่ย จำเป็นครับต้องรอเข้า leader ครับหุ้นผู้นำอันดับ1อันดับ2นี่แหละเข้าก็พอครับนะ จะแพงหรือไม่แพงก็ไม่รู้แหละแต่ต้องเข้าแย่ไปครับ ซื้อไม้น้อยก่อนแล้วก็ถ้ามันโอเคมันวิ่งไปต่อก็ค่อยซื้อเพิ่มเป็นไม้ไม้ไปก็ ช่วยได้เช่นกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่อยากจะขยายความนะสำหรับบทความเนี่ยเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ